อืมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม พี วี พี ทับคุง <coughs> วันนี้ผมอาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะครับ ผมจะมาเล่นไมค์ครับพัดพัสที่หนึ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลย นิดๆหน่อยๆ ผมเรียกคุณไอซ์ก่อนนะครับ ไอ อ๋อ คุณไอซ์เขาโหลดเกมนะครับ ถ้างั้นเราก็เล่นเซิร์ฟเราก่อนนะครับผม ผมก็ได้เล่นไปนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ วันนี้ผมแค่จะมาสร้างบ้านเฉยๆนะครับ อย่าคิดเงี้ยงหลาย นี่ครับบ้านผม อืม นี่ อู้แจ่มแมวอะไรกระทิงแดงขนาดนี้ เออ อ๋ออย่างนี้แหละอืม ผมเล่นไมน์คราฟไม่ค่อยเก่งนะครับ อาจจะกดช้ากดเร็วกดอะไรไปหน่อย ก็ขอประทานโทษทุกคนด้วยนะครับ เอาไกลหวัดดี หวัดดีนาย แล้วไม่ให้นายขึ้นหรอก ก็ขึ้นไปดีอุตส่าห์ให้ขึ้นโอเค เอาไม้หมด อ๋อมีอาหารกินแล้ว เชี่ย เชี่ยไปไหนแล้ว แกต้องมาเป็นอาหารนั่นไงเรียบร้อย ลูกมันเดินไปนู่นแล้ว เออผมจะสร้างบ้านหลังเล็กๆนะครับผม พาส ที่ ก็ ถ้าผมจะทำจริงๆอ่ะ ผมขอแค่สิบ part นะครับ ถ้าไม่งั้นก็เยอะกว่านั้นเนี่ย เยอะอ่ะจริงๆ อืมไม่มีอะไรทำ อืมเพื่อนผมมันลาออก อ่ะ โอ้ยเห็นหยังดีวะ อีกิ้วกระดุยกิ้ว เพราะนี่เป็นเพลงท่านผู้ชมอาจจะรู้จักกัน คุณไอ้มาแล้วนะครับ ขณะนี้เดินมาอย่างควาย กลับไปอย่างหมานะครับ อ๋อคุณไอ้ครับคุณก็เป็นควายอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ <laughs> ไม่เป็นไรไอ้ เรามันเพื่อน เพื่อนซีด เฮ้ยประตู ขุดไม้ก่อน เอาเล่นภาคสีด้วย คุณไอ้ถ้าเป็นไปได้คุณ เออคุณไอ้เขาดูหมาสี่กันมาเมื่อกี้ครับ คุณไอ้ครับ คุณไปทำกับเยลลี่มาแล้วครับ ไม่ทราบว่ามีอารมณ์อะไรครับ คุณไอ้เขาก็ไม่มีอะไรมากแค่ตอกดากับเยลลี่มาเมื่อกี้ครับ ผู้หญิงที่เขาชอบมากที่สุดในโลก โอเคครับก็ อย่าเพิ่ง ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ